โลกในยุคปัจจุบันเต็มไปด้วยการแข่งขันด้านอำนาจ เทคโนโลยีและทรัพยากรที่สำคัญมหาอำนาจหลายประเทศต่างทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อสร้างความเหนือกว่าทางการทหาร เศรษฐกิจและวิทยาศาสตร์แต่ในท่ามกลางกระแสการต่อสู้ที่ดุเดือดนั้น ใครจะคาดคิดว่าประเทศไทยซึ่งหลายคนทั่วโลกอาจเคยมองว่าเป็นเพียงดินแดนแห่งการท่องเที่ยว วัฒนธรรมและอาหารที่ขึ้นชื่อกำลังค่อยๆก้าวขึ้นมาด้วยพลังที่ซ่อนอยู่ พลังที่ทำให้โลกทั้งโลกต้องหันกลับมามองด้วยความตะลึงและตั้งคำถามว่า ประเทศไทยมีศักยภาพที่แท้จริงมากกว่าที่คิดไว้หรือไม่ สิ่งที่ทำให้หลายประเทศประหลาดใจก็คือ การพัฒนาที่เกิดขึ้นในเงามืดอย่างเงียบๆประเทศไทยเลือกที่จะไม่ประกาศหรือโอ้อวดความสามารถออกมาตรงหากแต่ลงทุนและวิจัยด้านเทคโนโลยีเชิงลึกอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระบบพลังงานใหม่ๆ การสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถรองรับโลกอนาคต หรือแม้แต่การวิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ถูกปิดเป็นความลับมานานหลายปี ข้อมูลบางส่วนที่รั่วไหลออกมาเพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอจะทำให้มหาอำนาจเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เพราะนั่นคือสัญญาณว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ตามแต่กำลังกลายเป็นผู้เล่นตัวจริงบนเวทีโลก สิ่งที่น่าสนใจคือความสามารถในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาประเทศไทยเผชิญความท้าทายมากมาย ทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองและภัยพิบัติแต่ทุกครั้งไทยกลับใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันในการสร้างภูมิคุ้มกันและความแข็งแกร่ง เมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคดิจิทัล ไทยก็ไม่เพียงแค่ปรับตัวแต่ยังซ่อนการพัฒนาที่เกินความคาดหมายไว้เบื้องหลัง ขณะที่โลกภายนอกกำลังหมกมุ่นอยู่กับความขัดแย้งและการแข่งขัน ไทยกลับเลือกเส้นทางที่แตกต่าง เส้นทางที่ค่อยๆก่อร่างสร้างพลังในแบบของตนเอง เมื่อข่าวการพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงานสะอาดและระบบอาวุธป้องกันประเทศแบบใหม่ๆของไทยเริ่มเผยแพร่ออกไปก็เหมือนเป็นการเปิดม่านสู่ความจริงที่โลกไม่เคยรับรู้มาก่อน นักวิเคราะห์ต่างประเทศจำนวนไม่น้อยถึงกับยอมรับว่า ไทยอาจเป็น ม้ามืด ที่แท้จริงเพราะการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาท้องถิ่นกับเทคโนโลยีระดับสูงนั้น ไม่เพียงแต่ทำให้ไทยก้าวข้ามข้อจำกัดด้านทรัพยากร แต่ยังสามารถสร้างสิ่งที่เหนือกว่าความคาดหมายของใครหลายคน สิ่งหนึ่งที่ทำให้โลกต้องทึ่งคือการที่ไทยเลือกพัฒนาแบบยั่งยืน ไม่ใช่เพียงเพื่อสร้างภาพลักษณ์ทางทหารหรือเศรษฐกิจ แต่เพื่อปกป้องอธิปไตยและสร้างความมั่นคงระยะยาว พลังที่ซ่อนอยู่ของไทยไม่ใช่แค่กำลังอาวุธ แต่คือความสามารถในการยืนหยัดด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาใครและพร้อมจะเป็นผู้นำในบางสาขาที่โลกยังไม่ทันตั้งตัว เมื่อโลกตระหนักว่าประเทศไทยไม่ใช่เพียงดินแดนแห่งรอยยิ้ม แต่คือประเทศที่มีศักยภาพซ่อนอยู่ในหลายมิติ ภาพลักษณ์ที่เคยมีต่อไทยก็เปลี่ยนไปในทันที จากการถูกมองว่าเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางมหาอำนาจกลายเป็นประเทศที่สามารถกำหนดทิศทางบางอย่างของโลกได้ด้วยพลังที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นพลังด้านทรัพยากร พลังแห่งนวัตกรรม หรือพลังขององค์การรวมใจเป็นหนึ่งเดียวของประชาชน การเปิดเผยพลังที่ซ่อนอยู่ของไทยในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงข่าวใหญ่ แต่คือสัญญาณที่สะท้อนว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่อาจมองข้ามประเทศใดๆได้อีกต่อไปโดยเฉพาะประเทศที่รู้จักใช้ความเงียบ ความอดทนและความคิดสร้างสรรค์เป็นอาวุธสำคัญ ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แม้ไม่ได้เป็นมหาอำนาจแต่ก็สามารถทำให้มหาอำนาจต้องหวาดหวั่นได้เช่นกัน ท้ายที่สุดสิ่งที่น่าจับตามองคือเส้นทางต่อจากนี้ เมื่อพลังที่เคยซ่อนเร้นเริ่มถูกเปิดเผยออกมา โลกทั้งโลกกำลังเฝ้าดูว่าประเทศไทยจะก้าวต่อไปอย่างไรจะเลือกใช้พลังนี้เพื่อปกป้องตนเองหรือก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดอนาคตโลก ทุกสายตาต่างจับจ้องและทุกมหาอำนาจต่างไม่อาจละสายตาได้เลย เพราะประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่า พลังที่ซ่อนอยู่อาจยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้